พื้นผิวเหรียญนะครับพื้นผิวเหรียญถ้าเอียงดูนะครับเอียงดูจะมองเห็นเป็นเว้าๆลงไปนะครับเว้าลงไปเหมือนแอ่งกระทะนะครับแต่ไม่ลึกมากนะครับนี่นะครับแต่มองเห็นนะครับรู้เลยว่านี่นะครับรู้เลยว่าเป็นเหรียญเว้าๆลงไปนะครับเป็นแอ่งลงไปนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นสายอะไรนี่คมชัดมากๆเลยนะครับ ดูนะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่ขาวแบบนี้นะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่ขาวแบบนี้เลยนะครับ เส้นหน้าผากนะครับ5เส้นนะครับเส้นหน้าผาก5เส้นคมชัดสวยงามเลยนะครับนี่นะครับ เส้นตานะครับเส้นตาดวงตานะครับกลมๆนะครับนี่นะครับดวงตาเป็นเม็ดกลมๆใหญ่ๆหน่อยนะครับ จมูกนี่เด่นชัดเลยนะครับโด่งใหญ่นะครับโด่งใหญ่จมูกนี่นะครับ ชัดเจนแบบนี้นะครับพิมพ์หน้านะครับ นี่นะครับ เส้นสายนะครับเส้นสายอะไรพวกนี้นะครับริ้วจีวรนี่คมชัดนะครับโดยเฉพาะเส้นไหล่นี่นะครับ ล่ำๆใหญ่ๆหนาๆนะครับนี่นะครับ แล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนี่สังเกตดูเลยนะครับนี่จะสวยงามมากนะครับเป็นแท่งขึ้นมานะครับสวยงามมากแล้วก็ดูที่ ปอปลานะครับฟอนต์ตัวหนังสือปอปลาหางตัวปอปลานะครับจะเป็นสระโอนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับหางตัวปอปลาจะเป็นตัวสระโอนะครับนี่นะครับ แล้วก็ขอไข่คำว่าขาวนะครับก็จะเป็นตัวชอช้างแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือก็สำคัญนะครับการดู เหรียญดูอะไรนะครับนี่นะครับ